เรามาวัดฝีมือกับแนท อี พี สองไหมวันนี้ผมจะมาวัดกับคุณ
มันต้องใส่อันนี้ก่อนเลยน่ากินจริง อื้อหือ
นี่อร่อย
อร่อยมากเนื้อปูแบบชิ้นเป้งๆคุณผู้ชมครับใหญ่อ่ะใหญ่กว่าหมัดผมอีกอ่ะ ละมุนจัด นี่แบบ
เฮ้ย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 คุณคุณก็กินเร็วเหมือนกัน
เฮ้ย จ้า
โคตรปู
โคตรปู อร่อย อร่อยมาก ว้า อิ่มแล้วได้ไหม
ฮะ
อิ่มแล้ว
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการยังไงน้อง
เฮ้ย